อ้าว อีหมี มัน อีหมี สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับชุดนอนเพราะว่าเพิ่งตื่น ที่แบมบอกไปคลิปก่อนนะคะ ที่บอกว่า จะมาแก้ตัวเพลงกาวกีฬา แบมนะคะก็จะมาแก้ตัวแล้วนะคะเพลงกาวกีฬานะ แป๊บนึงนะคะ เพลงก็นาวกันเนี่ยรา เพลงนี้มันก็ชอบนะ ซัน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 ฟ้าฟ้าลีลีง่ายค่ะอันนี้จะเอาเพลงวันเผด็จศึกให้ก่อน วันนี้จะเล่นเพลง วัน เห็นปะ วันเผด็จศึก แล้วก็เพลง กาวกีฬา จะเล่น อะไรอะ <laughs> เล่นวันเผด็จศึกก่อนแล้วกัน ขอเล่นวันเผด็จศึก นะคะ ขอเล่นก่อน โอเคค่ะ จบแล้วนะคะต่อไปเพลงกาวกีฬาค่ะ กาวกีฬายังไม่ค่อยคล่องนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าการกีฬานี้ก็ ยากนิด เดียวก็คิดว่ามันง่ายต้องทำได้อยู่แล้ว ต้องขออภัยด้วยนะคะการช้า นิดหนึ่งนะคะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าแบมคิดว่า นี่ฉันนอนฉันไม่ได้แก้ผมเลยเหรอเนี่ย แก้ <laughs> ฉันไม่ได้ถอดผมเลยเหรอเนี่ย ไปลาวแล้วค่ะ คือมันไม่ได้ถอดผมจริงๆนะ แก้ลาวแล้วค่ะ ค่ะ ฉันไม่ได้แก้ผม <laughs> ตลก ตลกตรงไหนไม่รู้ ตลกตรงไหนไม่รู้นะคะ ตลกตรงไหนไม่รู้ <laughs> ตลกตรงไหนไม่รู้ ขออีกรอบนึงค่ะ ทำไมอ่ะ ท่อนสุดท้ายให้มันแก้ตัวหน่อยนะ เพราะว่านี้แบมเล่นไม่เป็นจริงๆ แต่ว่าแบมคิดว่ามันง่าย เราต้องทำได้อยู่แล้วนะคะ อย่าไปคิดว่าอันนี้เละมันทำไม่ได้ ถ้าคิดอย่างนั้นก็จะทำไม่ได้ เชื่อแบมเถอะ เราเคยทำแล้ว เล่นเพลงชาติแล้วก็คิดว่า เนี่ย มัน10บรรทัด 10บรรทัดเราต้องทำให้10บรรทัด ตอนแรกมันได้ไปได้ครึ่งทาง เขาก็จะลงสนามกันแล้วเขาจะคัดเลือกกันแล้วพรุ่งนี้ แบมได้เฉยแบมคิดว่าแบบจะทำได้ตอนแรกก็บอกว่าใน5บรรทัดอะทำไม่ได้หรอกไม่ได้เป็นดุริยางค์เขาหรอกไม่ได้เป็นดุริยางค์ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหรอกไม่ได้เดินสนามกับเขาหรอกแล้วก็คิดเนี่ยพอไปมา ก็ดีใจนะคะ แต่บอกเลยนะ ใครที่เล่นเมโลเดียนอะ อย่าไปคิดว่ามันจะไปได้ มันก็จะไม่ได้จริงๆ สำหรับ จะรีบลาไปไหนวะ สำหรับคนที่เล่นเมโลเดียนบอกนะคะ ก็เหมือนเราชูดบาสนั่นแหละ เปรียบเทียบนะคะ เหมือนเราชูดบาสเวลาที่เราชูดอะชูดแบบ วิ่งมาตบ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 ชูดตุ้ม ถ้าคิดว่าไม่ได้ก็จะไม่ได้ แล้วแต่ดวง นี่นะคะ แล้วแต่ดวงกับฝีมือเราผสมกัน ก็จะครบ อ่ะตลกตรงไหน เอาตลกตรงไหน อันนี้ซีเรียสนะคะ เรื่องอะไรนะคะ ลา ลาโดลาลาโดลาลา แก้มสั่นไหม <laughs> ตลกตรงไหน <laughs> ตลกตรงไหน